สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารไทยแท้อาหารไทยโบราณต้นตำรับชาววังนะคะ เมนูแกงรัญจวน เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของน้ำพริกกะปินะคะ ก็จะมีกะปิที่นำไปย่างไฟ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดง กระเทียม น้ำตาล น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ หรือว่าใครจะใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำต้มสุกค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เจนนี่ทำนำหมูไปตุ๋นนะคะ วันนี้เจนนี่ใช้กระดูกหมูนะคะ สูตรต้นตำรับ แบบดั้งเดิมเขาจะใช้เนื้อวัวนะคะ แต่เจนนี่ไม่ทานเนื้อวัวนะคะ เลยมาเปลี่ยนมาเป็นกระดูกหมูแทนนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ น้ำเปล่า ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตอนที่เราทำแกงรัญจวนนะคะ นี่จะมีใบโหระพา หอมแดงทุบ ตะไคร้ซอย พริกจินดาเขียวแดงทุบนะคะ แล้วก็มะนาว มาค่ะ มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็ตั้งหม้อหรือตั้งกระทะนะคะ เพื่อนๆเปิดไฟแรงนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เราจะทำการตุ๋นกระดูกหมูก่อนนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่านะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราค่อยใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ พอน้ำของเราเดือดพล่านแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ แล้วก็ทำการปรับไฟจากไฟแรงเป็นไฟกลางนะคะ เราไม่ต้องคนกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวเขาจะคาวนะคะ หาฝาหม้อมาปิดไว้ค่ะ แล้วก็เปิดแง้มๆไว้นะคะ เราจะใช้เวลาตุ๋นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่ากระดูกหมูของเราจะนิ่มตัวลงนะคะ ให้เพื่อนๆคอยเช็คน้ำด้วยนะคะ เกิดเขาน้ำแห้งก็สามารถเติมได้นะคะ ในระหว่างที่เรารอกระดูกหมูของเรานิ่มตัวลง เราก็ไปเตรียมน้ำพริกกะปิรอไว้เลยค่ะ เราก็มาทำการเตรียมน้ำพริกกะปิไว้เลยค่ะ เจนนี่ใช้พริกจินดาแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ไปในครกเลยค่ะ ถ้าใครมีพริกขี้หนูใช้พริกขี้หนูสวนได้นะคะ จะส่งกลิ่นหอมกว่าพริกจินดาแดงนะคะ เราจะทำการตำพริกกับกระเทียมเขาให้แหลกละเอียดเลยค่ะ พอส่วนผสมของเราแหลกละเอียดแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ กะปิที่นำไปย่างไฟแล้วนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ เราก็ทำการตำส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันเลยค่ะ ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ พอส่วนผสมของเราเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ก็จะมีมะนาวนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำต้มสุกลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้ตีพริกนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ เราก็พักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่เจนนี่ ตุ๋นกระดูกหมูได้ที่นะคะ พอเราตุ๋นกระดูกหมูเราได้ที่นะคะเพื่อนเราก็จะตักเอาแต่กระดูกหมูขึ้นนะคะ เราก็ตักกระดูกหมูขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำน้ำซุปส่วนนี้ไปกรองหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะมาทำเป็นน้ำแกงรัญจวนนะคะ นำไปกรองเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำซุปสำหรับทำแกงรันแกงรัญจวนแล้วค่ะ เราก็มาลงมือทำแกงรัญจวนกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะ ตั้งหม้อนะคะเพื่อนๆหรือตั้งกระทะนะคะ ใบเดิมนะคะขึ้นนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะเพื่อนๆใส่น้ำซุปที่เราทำการกรองเมื่อกี้ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำพริกกะปิที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ พอใส่น้ำพริกกะปิลงไปนะคะเพื่อนๆน้ำก็เริ่มน้ำก็จะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมแดงทุบแล้วก็ ตะไคร้ซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ ให้หอมแดงเขา นิ่มตัวลงสักหน่อยก่อนนะคะ เราค่อยใส่ใบโหระพานะคะ พอหอมแดงเขานิ่มตัวลงนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำการชิมนะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ เจนนี่ว่าโอเคละสำหรับเจนนี่นะคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ใบโหระพาแล้วก็ พริก จินดาแดงเขียวที่เราทุบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ทำการปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่เจนนี่ตักเสิร์ฟนะคะ ก่อนที่เราจะตักแกงรัญจวนใส่ถ้วยนะคะเพื่อนเราก็นำมะนาว ครึ่งซีกนะคะ มาบีบลงไปในถ้วยก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการตักแกงรัญจวนที่เราทำไว้นะคะ มาใส่ในถ้วยเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแกงรัญจวนของเรานะคะเพื่อนๆ แกงรัญจวนกระดูกหมูอ่อนนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆสีสันน่าทานไหมคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากจะลองทำเดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งส่วนผสมไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะคะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วกด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะคะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย